สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดียามมื้อเช้ากับช่องอนงค์แชนแนลนะคะ มื้อนี้อนงค์แชนแนลก็สิมากินข้าวปุ้นน้ำยาป่าผักหลายๆ เนาะค่ะ น้ำยาปลาดุกเฮ็ดเองฮ้อนๆ เนาะค่ะ ผักเยอะๆ คืออยากกิน ไปเบิ่งคลิปเขาเจ้ากินแล้ว อนงค์ก็คิดอยากเนาะค่ะ น้ำยาอวดตัวเนาะค่ะ เฮ็ดกินผู้เดียวบ่มีหมู่เนาะค่ะ ลูกสาวไปโรงเรียนแล้ว มื้อนี้ก็เฮ็ดน้ำยาข้นๆ แซ่บๆ เนาะค่ะ ผักหลายๆ กินผู้เดียว มาค่ะ กินนำกัน กินน้ำก่อนจักหน่อย ลองคอ ลมว่อยๆ ยามมื้อเช้า คือปลาสิเต้นหลุมนี่เนาะค่ะ แต่ว่าผักเยอะๆ ข้นๆ แซ่บๆ หอมๆ ใส่เครื่องหลายๆ สมุนไพรบ้านเฮาเนาะค่ะ ต้นหอม กระชายหอมๆ มาค่ะ มากินนำกันกับอนงค์เนาะค่ะเนาะ น้ำท่วม บ่รู้สิเฮ็ดหยัง อยู่เบื่อๆ กะเห็นเขาเจ้าเฮ็ดคลิปก็เลยลองมาจับผิดจับถูกเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ จั่งใดกะผิดถูกจั่งใดกะบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัย หน้านี้จริงๆ แล้วมันกะ ข้าวกะสิถอกเนาะค่ะ ข้าวกะสิถอก กะใกล้สิได้เกี่ยวช่วงเดือนพฤศจิกาเนาะ 15 16 พฤศจิกาก็สิเริ่มเกี่ยว ช่วงนี้ก็สิเกี่ยวข้าวดอ แต่ว่าปีนี้น้ำท่วม บ่มีงานเฮ็ด ชาวนาตกงาน ก็เลยหันมาเอาดีทางถ่ายคลิปลงยูทูบเนาะค่ะ จริงๆ แล้วก็ไปหาเลาะถ่ายนำเลาะบ้านเลาะเมืองเจ้าของนี่เนาะค่ะ ถ่ายน้ำท่วมไปให้พี่ให้น้องทางกรุงเทพฯ เบิ่ง มื้อนี้บ่ได้ไปไส ก็เลยมาอัดคลิปกินขนมจีนเนาะค่ะ เห็นเพิ่นเฮ็ดก็เลย <laughs> ลองเบิ่งคือกันเนาะค่ะ ลองผิดลองถูก เบื่อๆ อยู่บ้านบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังเนาะค่ะ มาค่ะ มากินนำกัน เพาะแรดิชไว้ แรดิชก็เหี่ยวตายเบิด ถืกแดด เพาะดอกไม้ <coughs> เพาะบักพริก เพาะบักเขือ ไว้ปลูก เพาะเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆ แล้วค่ะ เอาไปปลูกหน้าหนาว ปลูกพริก ปลูกบักเขืออย่างละเล็กละน้อยเนาะค่ะ อันนี้ข้าวเช้าเวลา 5 โมงเช้าเนาะค่ะ ผักขางามๆ ผักอีตู่ บักถั่ว ยกโป้ให้เจ้าของแซ่บ ฝีมือเจ้าของ เฮ็ดเองแซ่บเองเนาะค่ะ นักเลงพอ แดดออก มันอืด เติมน้ำอีกก่อน เส้นข้าวปุ้นอืดเนาะค่ะ เติมน้ำ ผักขาหยาบ ผักชีลาวงามๆ นัวค่ะ สดน้ำ ตอนนี้ย่างลงท่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ออนซอน เหลือใจ ดำปานใดบ่ว่าดำ ข้าวเน่าเนาะค่ะ ข้าวอยู่ท่งเน่า ปีนี้สิอึดข้าวไปหาลำขอข้าวทางใดบุ อิ่มเนาะค่ะ แดดออกสังกะสีดีดปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กสันไทยเนาะค่ะ แซ่บเนาะค่ะ คลิปนี้กะพอส่ำนี้เนาะค่ะ อนงค์ Channel กะขอลาพี่ลาน้องเนาะค่ะ พ้อกันหน้าคลิปใหม่เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้อนงค์ Channel เนาะค่ะ น้องใหม่หัดขับ หัดเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ บ่มีเวียกเฮ็ด บ่มีงานเฮ็ด อยู่บ้านว่างๆ เหงาๆ กะหันมาเอาดี อัดคลิปลง YouTube เนาะค่ะ จั่งใดก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ลมดีดประตูดังตึง